ประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โอ้โหเมื่อวานนี้ถึงกับ คือมุมหนึ่งคือการเปิดตัวแล้วมาเหนือความคาดหมายเลยน้องไบร์ท ไล่ไปทุกประเด็นเลย ภาษีทรัมป์เนี่ยจริงๆนะ อาจถ้าไม่ดูหน้านะ เอาเนื้อหา อ่าจริงๆเราก็คาดหวังแบบที่พูดแบบคุณทักษิณนะ
อืม
คือจำแนกออกมาได้เห็นชัดเลย
เป็นกลุ่ม
อ่าถ้าเป็นเป็นเวียดนามเนี่ยคือให้หมดเลย สินค้านำเข้าแลกกับภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยให้ขนาดนั้นไม่ได้ แล้วทรัมป์เนี่ย เป็นลักษณะแบบที่เป็น นักธุรกิจประเภทใหญ่กว่าแล้วอัดตูมเดียวให้ติดมุมเลย
คือเขาจะอัดให้ติดมุมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยคุย คืออัดเราให้ติดมุมอะค่ะ
เอ่อก็จะทำให้ถ้าเกิด ตกใจช็อก เอาไปยอมเขาหมดประหนึ่งไปแก้ผ้าให้เขาชำเราฟรีเลย
อืม
อ่าไม่ต้องตระหนกตกใจเพราะเขาวิธีของนักธุรกิจใหญ่เนี่ยเขาอัดให้ติดมุม แล้วมันจะต่อรองกันต่อ แต่ถ้ายอมหมดแก้ผ้าเลยนี่จบ เสียฟรี แล้วก็มีกรณีของการแยกออกมาซึ่งเราก็อยากจะเห็นนะถ้ามองมุมนี้นะ คือ มันต้องจำแนกออกมาให้เห็นเลยว่าสินค้าเป็นสามกลุ่มเนี่ยน้อง
ค่ะ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม กลุ่มหนึ่งก็คือมาจากอเมริกาแล้วมาจ้างทำที่ไทยหรือไม่ก็มาตั้งบริษัทแล้วส่งออกไปอเมริกา
อืม อืมสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้
อันนี้ เอ่อ
อ่ะถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยรอทางการออกมาแต่หลักคิดเนี่ยมันชัดไง
ค่ะ ว่าเป็นกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยคือ เอ่อ เราไม่ได้กระทบมากอะค่ะ เราได้ค่าแรง เราได้ค่าวัตถุดิบเล็กน้อย แล้วการที่เขาจะย้ายฐานไปก็ยาก เพราะว่าคนไทยทำมาเป็นสิบปีแล้ว
อ่า
หรือไม่คน
อายกตัวอย่างคืออเมริกามาตั้งโรงงานทำรองเท้ากีฬา
แล้วส่งไปที่อเมริกา
แล้วส่งไปอเมริกา
อันนี้คนอเมริกันก็รับสภาพค่าใช้จ่ายไปเอง
เอ่อเพราะฉะนั้นไอ้กระทบเนี่ยมันบริษัทอเมริกาเอง
ค่ะ
อเมริกาเขาต้องการจะดึงนักลงทุนกลับไปแต่ว่ามันยาก
คือคุณทักษิณบอก
ที่จะย้ายฐานกลับไป
เพราะอยู่กับเรามาเป็นสิบปี
อ่าให้คนอเมริกันมาทำรองเท้าเหรออะไรประมาณนี้
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็หาสัดส่วนออกมา
ค่ะ
ตัวที่สอง อ่าก็คือกลุ่มที่
ชิ้นส่วนมาจากจีนค่ะ แล้วมาประกอบที่ไทย แล้วส่งไปที่อเมริกา
อ่าอันนี้เราก็ได้นิดเดียว
เราเกินดุลอเมริกา แต่ว่าขาดดุลที่จีน ส่วนนี้เราไม่ได้เดือดร้อน
อ่านั่นก็แปลว่าถ้าขายได้ลดลง มันก็นำเข้าจากจีนมาได้ลดลง
ค่ะ
มันจะมีส่วนต่างนิดเดียวเรื่องการประกอบอันนี้ยังไม่กังวลเท่าไหร่เท่ากับอันที่สามอันนี้ต้องซีเรียส
ผลิตภัณฑ์ของ เอส เอ็ม อี สินค้าเกษตร อันนี้ล่ะค่ะที่จะต้องเข้าไปดูแล
อืม
คือเราจะไปเปิดให้ทางเขา
เอสเอ็ม อี หนึ่งสินค้าเกษตรสอง
สอง คือต้องป้องกันส่วนนี้ค่ะ
อืม
จะเปิดให้เขาเข้ามาแล้วถูกกระทืบถึงที่เนี่ยไม่ได้
อืม
คุณทักษิณบอกก็ต้องดูว่าจะเอาอย่างไร มันเป็นส่วนที่เราต้องปกป้อง
อืม
ก็คือยอมในสิ่งที่เป็นไปได้ก็ต้องคิดด้วยว่า อืม คุณขายสินค้าให้เรา เราเก็บภาษีคุณ
อืม
คุณขายบริการให้เราเยอะ บางอย่างเราไม่ได้เก็บภาษีนะ อย่างสตรีมมิ่ง
อันนี้กำลังพูดถึง อ่านอกจากจะยอมเปิดให้สินค้าอเมริกาเข้ามา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในบางรายการ
ค่ะ
ที่บางรายการก็ให้ไม่ได้ต้องปกป้อง ก็บอกยุทธศาสตร์ต่อไปด้วยว่าไอ้ที่คุณเข้ามาแบบคุณไม่เสียอะไรเลย
อืม
ขอเก็บนะเว้ย ไอ้พวกแพลตฟอร์มพวกสตรีมมิ่ง คือเข้ามาเอาเงินจากคนไทยแล้วไม่เสียภาษีเลย อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่พูดออกไปเนี่ย หมายถึง เราก็เห็นอยากอยากเห็นภาพแบบนี้
อืม
สามตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าอย่าไปตกใจ
ใช่ อย่าไปตกใจ ใจเย็นๆ เราเลือกเท่าที่เราทำได้ บางอย่างเขามาขอ บางอย่างมันไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจเลย มันเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง
อืม
ก็ต้องคิดว่าขออย่างนี้ เอาสงครามมาบ้านเรา เราก็ไม่เอา เราไม่อยากเป็นยูเครน
อืมก็หมายถึงว่าจะต้องไป
ก็ต้องดูทุกมิติ
เอาภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องความมั่นคงไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจ มาขอ และทำให้เราไปทะเลาะกับใครเราต้องสมดุลใช่ไหม
เราก็ไม่เอาค่ะ ดังนั้นคนไทยอย่าเพิ่งสรุปหรืออย่าตกใจ ผมยังอยู่ ผมไม่โง่
นี่ก็ประกาศตัวอีกว่าอย่าไปกลัวผมยังอยู่
ผมไม่โง่
คุณสทร
ทรัมป์เนี่ย
ครับ
เป็นนักธุรกิจวิธีการของเขาคือวิธีการของนักธุรกิจ
อืม
ในเหมือนบริษัทใหญ่ๆที่มีอำนาจต่อรองสูง
อ่า
เออ
ยื่นเงื่อนไขที่คุณ
ต้องปึ้งไปก่อน
สูงสุด
อ่าแต่ไม่ได้หมายความว่าจบนะ
อ่า
ต่อรองต่อรอง
ต่อรองได้จดหมายที่ออกมาเนี่ยออกมาจาก
ครับ
White House
วันที่เจ็ด
แต่ว่าจด proposal ของเราอันใหม่ที่ปรับปรุงอันแรกไปถึงเขาบอกว่า
ไม่เอา
ยังไม่พอ
อ่า
อ่า
เราก็เอากลับมา กลับมาเราก็ใส่กลับไปกลับไปเนี่ยไปถึงหน่วยงานหนึ่ง
ไปถึง
อ่า
แต่ไม่ไปถึง White House
ไม่เอา
อ่า
มันก็ White House สรุปมาก่อน
ครับ
นะแต่ว่าถามว่าแล้วเราหยุดยังไม่หยุดเราเจรจาต่อแต่ถ้าเราเร่งเจรจาและยอมมันทุกอย่างแก้ผ้าให้เลยเนี่ย
อ่า
อ่า
เราก็
เราก็เสีย
ถูกชำเราฟรี
<laughs>
คือเราต้องคิดทางถอยด้วย
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
ถ้าเราให้ไปทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ไหว
ครับ
ครับ
ให้เท่าที่มันไม่เสียหายนะครับให้ได้ให้ไป
เขาบอกว่ามีปัจจัยหนึ่งที่การเจรจาหลายๆประเทศไม่สำเร็จเนี่ยจริงๆเรื่องของข้อเสนอในการระยะห่างกับจีนแค่ไหนถึงจะได้สิทธิ์เรื่องของภาษีลดขณะที่ฝั่ง
จีน จีน
ฝั่งจีนก็บอกว่าถ้าคุณไป
ขู่มาแล้ว
ถ้าถ้าไปให้ตรงนี้มาก
ออกออกแถลงขู่มาแล้ว
ก็จะดำเนินการอารมณ์แบบ geopolitics ซึ่งเราอยู่ตรงกลางประเทศเล็กเนี่ยจะบริหาร balance อันนี้ยังไง
นี่ ก็ ก็บอกแล้วไง
ครับ
อย่าตกใจ
ครับ
ถ้าตกใจแล้วเดี๋ยวมันขาดสติในการ
อ่า
เราเอ้ยยอมยอมยอมไปก่อน
อ๋อ
อ่า
อย่าไปตกใจ
มันมีหลายปัจจัย
ใจเย็นๆเราก็เลือกเท่าที่ทำได้
ครับ
ครับ
ที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเลย
อ่า
ไม่ใช่
มันเป็นเกี่ยวกับความมั่นคง
ถูกต้อง
อืม
เราก็ต้องคิดว่าเฮ้ย ขออย่างนี้ นำสงครามมาบ้านเราเราก็ไม่เอาเราต้องดูทุกมิติ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนไทยอย่าเพิ่งสรุปอย่าเพิ่งตกใจ ผมยังอยู่ผมไม่โง่ก็แล้วกันเอา
นี่ คือเรื่องนี้เนี่ย ได้ทราบมีรายงานข่าวนะครับทุกผู้ชม ข้อเสนอที่ส่งไปแล้วตั้งแต่คืนวันที่หกกรกฎาคมแต่มันสวนกับจดหมายของทรัมป์ที่ส่งมาคิด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีรายละเอียด คือ หลักเลยนะ คือการลดภาษีนำเข้าสินค้าสหรัฐ แต่เอาตามกรอบความตกลง อาร์เซป เขาเรียกว่าหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ซึ่งการลดภาษีสินค้านำเข้าเนี่ยมันจะครอบคลุมสินค้าประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เก้าพัน รายการ แต่ มันจะไม่กระทบกับคู่ค้าประเทศอื่นของไทยที่เราให้เขานำเข้า โดยไทยมีการพิจารณาอัตราภาษีศุลกากร เอ็ม เอฟ เอ็น ซึ่งมีประมาณหมื่นรายการในปี หกหก เฉลี่ยอยู่ที่ เก้าจุดแปด แบ่งเป็นอัตราภาษีสำหรับสินค้าเกษตรอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
แล้วก็อัตราภาษีสินค้าที่ไม่ใช่เกษตรเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละอเมริกาพยายามจะผลักดันไอ้อัตราภาษีสินค้าเกษตรมันสูงมาก เพราะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่นำเข้าจากอเมริกา สหรัฐต้องการจะลดภาษีส่วนนี้ลงเวลาสินค้าเกษตรของเขานำเข้ามาในประเทศไทย ขณะเดียวกัน เมื่อเอาอัตราภาษีศุลกากร เอ็ม เอฟ เอ็น ของไทยที่อยู่ในอัตราสูงสุดในอาเซียน รองลงมาจะเป็นกัมพูชาคือ เก้าจุดสี่
เวียดนามก็ เก้าจุดสี่
อินโดนีเซีย แปดจุดศูนย์
เมียนมา เจ็ดจุดหก ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยท่านผู้ชม ก็เห็นว่าของเราเนี่ยสูง อันนี้เป็นเป้าหมายของอเมริกา ขณะเดียวกัน ยังมีหลายตัวซึ่ง โดยสรุปก็คือ อาการที่เราเสนอข้อเสนอใหม่ไปเนี่ย เป็นกรณีที่ ให้ภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับที่เราให้กับประเทศอื่นอยู่ ที่สำคัญ อย่างจีน อย่างออสเตรเลีย อย่างนิวซีแลนด์ ที่ยกตัวอย่าง
อืม
สินค้าเกษตร
อืม
เพราะฉะนั้น ไม่ได้ให้มากกว่าคนอื่น และมันจะต้องเป็น สินค้าเกษตรนำเข้าที่จะไม่กระทบกับเกษตรกรไทยโดยตรง
ค่ะ
เข้าใจว่ามันมีรายละเอียด เก้าพัน รายการ
ค่ะ
ไอ้ที่เสนอไปล่าสุด อันนี้ก็ต้องรอดูถูกไหม อ่ะนี่เป็นภาพใหญ่ๆซึ่งมันก็จะสอดรับกับที่เมื่อวานนี้คุณพิชัย ได้ประชุม สามสมาคมเอกชนกกร ต่อเนื่องไปกระทั่งถึงมีหน่วยราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องให้การบ้าน ให้ไปเสนอแนวทางมาเลย อ่าแล้วคราวนี้เนี่ย คือ ถ้าเราพูดรวมๆเนี่ยมันจะดูเสียหายหนักมาก อ่าผมถึงค่อนข้างจะ ดูแบบที่คุณทักษิณบอกอ่ะก็คือ เอามาเป็นลิสต์ออกมาให้เห็นเลย
เป็นกลุ่ม
อ่าสัดส่วนเท่าไหร่อย่างไรถูกไหม
ค่ะ
อาการเยียวยาจะได้ถูกกลุ่ม เอามันจะต้องเยียวยาให้ถูกกลุ่ม เอาเป็นต้นว่า กรณีของเอาสินค้าจีนเข้ามาเป็นชิ้นส่วนแล้วมาประกอบเติมของไทยนิดเดียว อันนี้จะได้เยียวยาเหมือนกับกรณีที่เป็น เอส เอ็ม บี โดยตรงเนี่ยคงไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันจะต้องเอามาวิเคราะห์ให้ละเอียด แล้วก็เตรียมแผนรองรับเลย ว่า ในกรณีมันเป็นสามสิบหก กรณีเป็นยี่สิบห้า กรณีเป็นยี่สิบ มันกระทบกลุ่มไหนอย่างไรแต่ละสินค้ามันก็จะมีความแตกต่างกันในตัวของมัน
อืมอืม
อัดให้การบ้านแล้ว ให้ส่งมาภายในวันพรุ่งนี้
ให้การบ้าน วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ คุณพิชัยบอกฝากการบ้านให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำการบ้านแล้วเอามาส่งผม สิบเอ็ด กรกฎาคมเพื่อหามาตรการช่วยเหลือ และจะได้เจรจากับสหรัฐให้ได้ข้อยุติก่อน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย คุณทักษิณก็พูด ว่าเห็นว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะมีคณะกรรมการจะประชุมกันใหญ่เลย จำแนกรายละเอียดออกมา มีเสียงไหม ฮะ ไม่มีเสียงเหรอ เออก็ประมาณว่านี่รู้ไปหมดเลยเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยสทรโดยแท้
ค่ะ
คือ จะมีกรรมการมาประชุมกันใหญ่เลยแล้วจะทีนี้จะเห็นเป็นประเภทออกมาเลยว่ามีอะไรมีอะไรอะไรกระทบยังไงเตรียมแผนรองรับขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง แต่ไม่ตระหนกตกใจกระทั่งยอมเขาไปซะหมด อย่างนี้เป็นต้น เพราะหลายประเทศนี่ยอมเลยนะ มีเงื่อนไขเนี่ยผมขออนุญาตดูตรงนี้สักนิดหนึ่ง อินโดนีเซีย เกิดโดน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปบรรลุข้อตกลงนำเข้าน้ำมันกับสินค้าทางการเกษตรการเกษตรจากสหรัฐเพิ่มทันทีเลย เพื่อจะจูงใจให้อเมริกาลดภาษีที่ทรัมป์ประกาศไว้ก่อนหน้า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ รัฐมนตรีกระทรวงความร่วมมือทางเศรษฐกิจของอินโดไปวอชิงตันเลย
คือไปจากบราซิลเลยนะคะ ไปประชุมบริกส์ที่บราซิลค่ะ
จากบริกอะ
ไปจากบราซิลไปต่อสหรัฐเลยค่ะ ไปแบบเร่งด่วน
แล้วไป เป็นสักขีพยานให้รัฐวิสาหกิจน้ำมันแห่งชาติของอินโดนีเซีย ลงนาม เอ็ม โอ ยู ซื้อพลังงานจากสหรัฐเลย
แต่ว่ายังไม่ได้ระบุรายละเอียดที่แน่ชัดนะคะ
ขณะเดียวกัน ก็มีผู้ผลิตสินค้าประเภทแป้งและ บริษัทโฮลดิ้งอินโดนีเซีย ลงนามซื้อข้าวโพดจากอเมริกาเพิ่มทันที นี่ เห็นไหม คืออันนี้นี่รีบไปลงนามซื้อเลยอ่ะ
ซื้อพลังงานกับซื้อธัญพืชจากสหรัฐ
อาจจะเห็น คือมันก็ต้องยอมรับในมุมหนึ่งว่าที่ตกลงกันได้ล่าสุดเนี่ยมีแค่สองประเทศเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ ก็คือสหราชอาณาจักรกับเวียดนาม
ประเทศเราเนี่ยอยู่ในประเทศที่เหลืออยู่ทั้งหมด ถามว่าเรากากันมาจากไหนเก่งมาจากไหน อายุโรปกับญี่ปุ่นยังตกลงกันไม่ได้เลยเนี่ย
จริงๆ ญี่ปุ่นน่ะเจรจาตั้งแต่แรกๆเลยด้วยนะคะ เขาก็ยังอยู่ในกลุ่มที่ได้จดหมายกลุ่มแรกเหมือนเราญี่ปุ่น
เออ เออ
แล้วก็เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยจาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบห้า
อังกฤษเนี่ยคงมีอะไรพิเศษ
อ่าจบแล้ว
เวียดนามเนี่ยเทหมดหน้าตัก
เขาให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับสินค้าสหรัฐที่เข้าเขา
อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ตามกระดูผมถึงบอกว่าถ้าไม่ดูหน้าดูตา
ค่ะ
มุมที่คุณทักษิณพูดถึง เกี่ยวกับเรื่องภาษีทำเนี่ยน่าสนใจ เอาไปแตกตื่นตอนนี้ อ่ะแก้ผ้าหมดเลย ถ้าไปถามบรรดาผู้ส่งออกตอนนี้เนี่ยบอกโอ้โหเสียหายมโหฬารมหาศาล ยอมไปเถอะ อ่าท่านผู้ชมเชื่อไหม เกิดยอมไปมันจะเกิดผลอีกข้างหนึ่งทันทีเลย คือ เฮ้ย สินค้าเกษตรตัวนี้ไปยอมเพราะขนาดนั้นได้ยังไง
อืม
มัน
ค่ะ
มันถึงต้องเอามาจำแนกให้ละเอียด
อืม
แล้วจริงๆอยากเจอรัฐบาลที่เป็นทางการ ท่านทำแบบนี้มันจะเห็นเลยถูกไหมมาเราไม่พูดรวมๆอ่ะ
หรือว่าท่านทำอยู่แล้วท่านไม่ได้พูดออกมา
เอาก็เป็นไปได้นะ
<chuckles> ค่ะ
เอาก็เป็นไปได้อ่ะ